คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกกันไปในเบรกแรกนะครับว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ตอนนี้ส่งผลเป็นวงกว้างมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการจ้างงานเองก็ตามนะครับหลายๆสถานที่มีการปิดตัวลงไป บางคนถึงกับถูกจ้างออกหรือว่าบางคนถูกออกจากงานจากสถานการณ์แบบนี้ปิดกิจการไปก็เยอะนะครับจากการที่มีการกักตัวเพิ่มขึ้นเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 แน่นอนว่าพอมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมีมาตรการแบบนี้เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อลูกจ้างเป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันว่าเราจะมีวิธีการดูแลลูกจ้างยังไงรวมถึงจะมีมาตรการอะไรออกมาเยียวยารองรับสำหรับเหตุการณ์แบบนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับนายชินโชติแสงสังประธานสภาองค์การลูกจ้างสภาแรงงานแห่งประเทศไทยกันครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่หลายคนอยากจะทราบ
ครับ
นะคะว่าทางสภาองค์การลูกจ้างสภาแรงงานแห่งประเทศไทยเนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่และเพราะเหตุใดนะคะท่านคะ
คือจริงๆต้องถามย้อนกลับไปเพราะว่าหลายๆคนอาจจะยังงงว่าเฮ้ยมีองค์การนี้ด้วยเหรอแล้วอันนี้คือเพื่อจุดประสงค์เพื่ออะไร
อ๋อ ค่ะ
ครับก็ง่ายๆสั้นๆนะครับ ชื่อก็บอกแล้วว่าสภาองค์การลูกจ้างนะครับเพราะนั้นก็เป็นฝ่ายลูกจ้าง
ครับ
ค่ะ
เพื่อทำหน้าที่ดูแล ผู้ใช้แรงงานทั้งประเทศนะครับทั้งแรงงานในระบบ
ครับ
11-12 ล้านคนทั้งแรงงานนอกระบบอีก20กว่าล้านคนก็เป็นฝ่ายของลูกจ้างส่วนเราก็จะมีชื่ออีกชื่อสภาองค์การลูกจ้างสภาองค์การนายจ้างแห่งประเทศไทยนะครับก็จะเป็นส่วนของนายจ้าง
โอ้ อ๋อก็มีแบบ
ก็มี
นายจ้างด้วย
ครับ
สองฝั่งเลยทั้งนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างเลย
สองฝั่งครับ และลูกจ้างครับครับ
เพราะฉะนั้นคือองค์การนี้คือเกิดขึ้นมาเพื่อดูแลลูกจ้างโดย
อืม
เพื่อแด่ลูกจ้างโดยเฉพาะครับ
เฉพาะ
ค่ะ
ทีนี้ผมถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ตอนนี้
ครับ
ลูกจ้างส่วนไหนที่กระทบมากที่สุดครับ
ที่จริงเวลามีผลกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ ก็จะมีบางอุตสาหกรรมกระทบมากบางอุตสาหกรรมกระทบน้อยบางอุตสาหกรรมไม่กระทบเลย
อืม ครับ
นะครับเช่นเหมือนตอนน้ำท่วมใหญ่ปี54อะไรประมาณนี้นะครับ
อืมครับ
ค่ะ
เป็นวิกฤตเศรษฐกิจแต่วิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้ในเรื่องโควิด
อืม
-19 นี่นะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมคิดว่าถ้าถามว่าอุตสาหกรรมไหนกระทบเนี่ยตอบยากมากเลยเพราะมันกระทบทุกอุตสาหกรรม
กระทบหมด
อ๋อ
นะครับและโดยเฉพาะผู้ประกอบการก็กระทบหนักครับลูกจ้างก็กระทบหนักเพราะนั้นก็ตอบรวมๆว่าทุกอุตสาหกรรมของประเทศไทยขณะนี้หรือจะหมายรวมไปถึงคนไทยทั้งประเทศในขณะนี้ก็ได้ครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
กระทบหมดครับ
ค่ะ
คือทุกส่วนกระทบไปหมด
ครับ
อืม
เลย
ครับ
ค่ะแล้วแบบนี้ทางสภาเข้ามาช่วยเหลือทางด้านไหนได้บ้างอะคะ
ครับ
คือทางสภาองค์การลูกจ้างเองนี่นะครับก็พยายามทำความเข้าใจกับกระทรวงแรงงานทำความเข้าใจกับรัฐทำความเข้าใจกับผู้ใช้แรงงานว่าเราต้อง
ครับ
ช่วยกันยังไงฟันฝ่า วิกฤตทางเศรษฐกิจในเรื่องของโควิด
ครับ
-19 นี้ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
เราก็เป็นกลไกหนึ่งนะครับแต่ว่ากลไกหลักก็คงเป็นหน้าที่ของรัฐนะครับ
ครับแค่มีส่วนในการที่จะช่วยกันประสาน
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ระหว่างรัฐกับลูกจ้างโดยตรงนะครับ
ครับครับผม
อืม
ทีนี้ผมถามว่าพอกรณีของลูกจ้างเองมีหลายประเภททั้งในระบบนอกระบบเองก็ตาม
ครับ
แล้วลูกจ้างแบบไหนที่จะได้รับสิทธิ์ในการที่จะได้รับการช่วยเหลือบ้างครับ
โอเคครับคำถามนี้ดีมากนะครับก็คือ
ค่ะ
ลูกจ้างของผมเนี่ยผมเอาว่าอยู่ในระบบประกันสังคมนี่นะครับ
ค่ะ
ครับ
จะมี3ประเภทนะครับก็คือประเภท มาตรา 39 ก็คือประกันตนเองแล้วก็มาตรา
ครับ
40 ก็คือประกันตนเองแบบ ตัวเองเลยไม่มี
ไม่มีนายจ้าง
ภาครัฐไม่มี
ไม่มีหน่วยงาน
ครับ
นายจ้างมาเกี่ยวข้อง
ครับ
อือฮึ
คนสองกลุ่มนี้ก็จะได้รับ ประโยชน์ เล็กๆน้อยๆจากรัฐบาลในเรื่องมาตรการเยียวยาคนละ 5,000 บาท
ค่ะ
อืม
นะครับตามที่เป็นข่าวทั้งประเทศ
ครับผม
ค่ะ
แต่จะมีลูกจ้างอีกประเภทหนึ่งก็คือประเภทมาตรา 33 มาตรา
อือฮึ
33 คืออะไรก็คือคนที่ยังทำงานในสถานประกอบการอยู่
ครับ
นะฮะพวกนี้จะไม่ได้รับ
ไม่ได้รับการช่วยเหลือตรงนี้
5,000 บาท
อ๋อ
อืม
รัฐบาลขณะนี้ โดยกระทรวงแรงงานเนี่ยก็
ครับ
ออกกฎกระทรวงขึ้นมา ฉบับหนึ่งซึ่งเป็นปัญหาที่ทำให้ผมต้องมานั่งคุยวันนี้แหละครับ
ครับ
ค่ะ
ผมเข้าใจดีครับว่าอาจจะเป็นเจตนารมณ์ดีของกระทรวงแรงงานแต่อาจจะ
อืม
คาดไม่ถึงว่าผลกระทบจะตามมา
เยอะขนาดนี้
ใหญ่หลวงกว่าปกติด้วยซ้ำ
อืมคือมันกระทบในมุมไหนเพิ่ม
ค่ะ
ครับก็คืออย่างนี้ครับ
เติมครับ
ลูกจ้างมาตรา 33 เนี่ยปกติทำงานกับนายจ้างอยู่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็จะได้รับค่าจ้างเนี่ย
ครับ
อืม
100% แต่ถ้าวันดีคืนดีเศรษฐกิจวิกฤตเช่นน้ำท่วมไฟไหม้วาตภัยอะไรทั้งหลายนี่นะครับ
ค่ะ
ครับ
และรวมหมายถึงโควิดครั้งนี้เขาประกาศให้เป็นเรื่องของเหตุสุดวิสัยด้วย
ค่ะ
อ่า
พอเป็นเหตุสุดวิสัยเนี่ย โดยกฎหมายพรบคุ้มครองแรงงาน 2541 เนี่ย
ครับ
ก็เปิดโอกาสให้นายจ้าง
อืม
สามารถหยุดดำเนินกิจการชั่วคราว
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
โดยที่ลูกจ้างเนี่ยจะได้รับค่าจ้างเนี่ย 75% เราเรียกว่ามาตรา
ค่ะ
อ๋อ ครับคือ 75% จาก100
75 ปกติได้ จาก 100% ได้ 75% ของค่าจ้างตัวเอง
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับจะเป็น 15 วัน 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนอะไรก็แล้วแต่จะได้ค่าจ้าง 75%
อืมถ้าคิดง่ายๆก็คือถ้าสมมติว่าคุณได้ค่าจ้างอยู่ที่10,000
ค่ะ
บาท
ครับ
คุณจะได้ 75%ก็คือ7,500 บาท
ครับแต่ส่วนใหญ่ลูกจ้างไทยเนี่ยก็จะเงินเดือน
ครับ
15,000 อัพอะไรนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ก็ 75% ก็จะตกประมาณ 11,250 บาทถ้า
อืม
ค่ะ
75% ของเงินเดือน 15,000 ผมสมมุตินะครับ
ครับ
ค่ะ
จะได้จากนายจ้าง
ครับ
อือฮึค่ะ
แต่วันนี้พอ โควิด -19 เป็นเหตุสุดวิสัย
ครับ
ไอ้ประกาศฉบับที่กระทรวงแรงงานออกมาเมื่อวันที่ 17 เนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
17 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยกลายเป็นมาเปิดช่องว่างให้ คนกลุ่มหนึ่งที่ นายจ้าง ไม่มีค่าจ้างจ่ายหรืออะไรแล้วแต่ที่จะต้องใช้มาตรา 75 เนี่ย
อือฮึค่ะ
ครับ
กลับให้มารับเงินกองทุน ของสำนักงานประกันสังคมก็คือกองทุนว่างงาน
กองทุนอ๋อได้
ค่ะ
เอาละทีนี้ผมจะอธิบายให้ฟังว่ากองทุนว่างงานมันคืออะไร
ครับ
ค่ะ
กองทุนว่างงานเป็นกองทุนหนึ่งเป็นเงินตะกร้าหนึ่งในสำนักงานประกันสังคม
ครับ
เรามี3ตะกร้านะครับตะกร้าเจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพแล้วก็ตะกร้าของชราภาพเงิน
อืม ชราภาพ
เกษียณอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตะกร้าสำคัญก็คือ ว่างงานที่จริงสำคัญทุกตะกร้านะครับ
ว่างงาน ค่ะ
ว่างงานขณะนี้เรามีเงินอยู่ 160,000 ล้านโดยประมาณ
ค่ะ
อ่ะครับ
นะครับปกติ ในตะกร้าที่3เรื่องว่างงานเนี่ยเราก็จะจ่ายให้ใคร
อืม
จ่ายให้ลูกจ้าง2ประเภท
ครับ
ค่ะ
ประเภทที่1ก็คือถูกเลิกจ้าง
อ่าถูกเลิกจ้าง
ในภาวะปกติ
ครับ
อืม
ประเภทที่2ก็คือการลาออก
การลาออก
ประเภทที่1เนี่ยจะได้เงิน 50% ของค่าจ้างซีลิ่ง
ค่ะ
อืม
ไม่เกิน 15,000
ครับ
50% ของค่าจ้างไป180 วัน
อ
นี่กรณีขอืง
ค่ะ
ม
การถูกเลิกจ้าง
ก็ตีว่าประมาณ6 เดือน 6 เดือน
6 เดือนครับ กรณีที่2ก็คือลูกจ้างที่ ลาออกจากงาน
ค่ะ
ครับ
ก็จะได้รับค่าจ้าง 30% เป็นเวลา90
จาก
วัน 30% ของค่าจ้างของ
อืม 15,000 ครับ
ค่ะ
15,000ครับ
ก็คือเบสด้วย15,000ก็คือมีอยู่2ส่วนนี้หลายๆคนคงจะรู้กันดีอยู่แล้วสำหรับพวกพนักงานนะครับ
ฮะ ครับผม ก็โอเคเรารับได้อย่างนี้แต่กรณีที่เกิดเรื่องวันนี้
ค่ะ
ที่เพิ่งเกิดเรื่องกันวันสองวันที่ผ่านมาก็คือไอ้ประกาศฉบับของกระทรวงแรงงานเนี่ย
ครับ
อุตริไปโยงถึงลูกจ้าง ประเภทที่3คือประเภทที่นายจ้างสั่งให้หยุด ในการทำงาน
หยุดปฏิบัติงานชั่วคราวและอย่าง
หยุดปฏิบัติงานชั่วคราว
นี้คือหมายถึงคนกลุ่มนี้เองเขายังอยู่ถือว่าเป็นพนักงานบริษัทนั้นไหม
เป็นพนักงานอยู่ครับแต่ว่าให้มากินเงินเดือนประกันว่างงานเนี่ย
อ๋อ
62% ที่เรายอมไม่ได้ที่เกิดเรื่องผมอธิบายสั้นๆง่ายๆขนาดนี้ก็คือว่า
อืม ค่ะ
ปกติเลยเนี่ยนะครับ ถ้ากรณีที่นายจ้าง สั่งหยุดเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เราจะต้องได้เงิน 75%
75%
อืม
ของค่าจ้าง
ค่ะ
ครับ
แต่ประกาศฉบับนี้ของกระทรวงแรงงานผมรับได้2เรื่องก็คือกรณีที่รัฐสั่งให้หยุด
ครับ
อืม
เช่น พนักงานโรงแรม
ค่ะ
พนักงานห้างสรรพสินค้าพนักงานโรงงานที่สงสัยว่าจะติดเชื้อหรือจะทำให้เกิดติดเชื้อ
อืม ครับ
โรงงานนั้นติดเชื้อคนงานมี300คนติดเชื้อไป3คนเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องสั่งหยุดทั้งหมด
ค่ะ
ครับ
โรงงานประเภทเหล่านี้มารับเงิน 62% ของกองทุนประกันว่างงานเราไม่ขัดข้อง
ครับเพราะนี่คือมีเหตุ
อ่าอันนี้รับได้
รับได้มีเหตุ
ให้รับได้
อีกอันก็คือลูกจ้างประเภทที่ รัฐสั่งให้กักตัว
ค่ะ
ครับ
คือติดเชื้อโควิด
โควิด
หรือมีความเสี่ยง
หรือ มีความเสี่ยงหรือสงสัยว่าจะติดเชื้อ แล้ว นายจ้างไม่ต้องจ่าย
ครับ
อืม
ค่าจ้างมารับค่าทดแทนกับกองทุนประกันว่างงานเนี่ย 62% อันนี้เรารับได้
รับได้
แล้วอย่างเงี้ยในกรณีที่บอกว่ามีคนบางกลุ่มคนเองที่บอกว่าพอให้พ้นพักงานชั่วคราวและให้ไปรับจากกองทุนแทน
สองข้อ
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการผลักภาระให้กับรัฐไหม ตัวใน
ต้องบอกว่าผลักภาระให้กับกองทุนประกันว่างงานของสำนักงานประกันสังคม
อือฮึ
ครับ
ก็คือกรณีที่3กรณีเดียวที่กรณีรัฐสั่งให้หยุด
ค่ะ
ถ้ารัฐสั่งให้หยุดแล้ว
อืม
มันเป็นหน้าที่โทษที มีปัญหากรณีเดียวคือกรณีที่นายจ้างสั่งให้หยุด
ครับ
ค่ะ
ปกติเขาจะได้
40%
75%
75%
ครับ
ก็คือ
200 ครับ
ค่ะ
11,200 แต่เขาต้องมาได้รับ
60
62% ก็คือ
9,000 กว่าบาท ครับ
ค่ะ
9,300 รวม 90 วันก็
20,000 กว่า
27,900 บาทนะครับ
ครับ
อ๋อ
งี้ครับท่านผู้ชมแล้วก็ท่านน้องพิธีกรทั้งสองคนนะครับผมพูดอย่างนี้ หลายคนก็จะผู้ชมทางบ้านก็จะสงสัยว่าเอ๊ะ แล้วอย่างนี้ไม่เห็นใจผู้ประกอบการหรือไม่เห็นนายจ้างไม่เห็นใจนายจ้างหรือที่เขามีผลกระทบ
อืม ครับ
ค่ะ
ท่านทั้งหลายต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับ ผมเนี่ยเห็นใจภาคแรงงานทุกคนเห็นใจ นะครับลูกจ้างเองเดือดร้อนแต่นายจ้างเองก็เดือดร้อนแสนสาหัส
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นกรณีที่3ที่นายจ้างสั่งให้หยุดกิจการเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ให้เขาไปขูดรีดกับกองทุนประกันว่างงาน
อืม
ครับ
นายจ้างต้องเป็นคนจ่ายถามว่าเอาแล้วนายจ้างที่มันแย่ล่ะผมขอเรียกร้องผ่านรายการช่อง
ค่ะ
5นี้เลยนะครับ
ครับ
รัฐบาลเอง ต้องมีมาตรการหาเงินอะไรมาก็แล้วแต่มาช่วยพยุงมาช่วยถาถมทุกสิ่งอย่างทำอะไรยังไงก็ได้ให้นายจ้างอยู่ได้
อืม
ค่ะ
เพราะถ้านายจ้างอยู่ไม่ได้ลูกจ้างก็อยู่ไม่ได้
จริงค่ะ
แน่นอน
ที่ผมออกมาเรียกร้องขณะนี้เนี่ยเรียกร้องเพื่อปกป้องกองทุน
จริง
ครับ
ประกันการว่างงานเพราะ กรณีที่1ที่2เนี่ยผมรับได้
ค่ะ
อืม
นะครับแต่กรณีที่3ที่นายจ้างสั่งหยุดเนี่ย ให้มาใช้เงินกองทุนประกันสังคมกรณีว่างงานเนี่ยไม่ได้
ครับ
อืม
อืม
นายจ้างต้องเป็นคนจ่ายแต่หลังบ้านนายจ้างที่ไม่ไหวเนี่ยผมขอเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยดูแลนายจ้างดูแลผู้ประกอบการครับอย่าลืมนะครับ
ค่ะ
ผม หรือลูกจ้างเนี่ยหนึ่งครอบครัวเวลาเดือดร้อนเนี่ย
ครับ
อาจจะมี 5-6 คนในหนึ่งครอบครัว
โอ้มันกระทบเป็นวงกว้าง
ค่ะ อืม
แต่พอเป็นนายจ้างเนี่ย
ครับ
หนึ่งฐานประกอบการจะมี 300-400 คน
ใช่ค่ะ
อืม
และขณะเดียวกันก็ยังมีลูกจ้างที่ตามมาในคนในครอบครัวเยอะแยะเพราะฉะนั้นช่วยระดมสรรพกำลังอะไรก็แล้วแต่ช่วยพยุงให้นายจ้างอยู่ได้นายจ้างอยู่ไม่ได้ลูกจ้างอยู่ไม่ได้
อืม
ค่ะ
แต่อย่ามาใช้เงินกองทุน ว่างงานในกรณีที่
อืม
ครับ
3ของกองทุนประกันว่างงานเพราะมีอยู่น้อยนิดเท่านั้นเอง
ครับ
ค่ะ
ผมแถมอีกนิดนึงครับนักคณิตศาสตร์ประกันภัยไม่ได้ผมคิดนะครับนักคณิตศาสตร์ประกันภัยคิดว่าถ้ากรณีที่1กับที่2รวมกันคือรัฐสั่งให้หยุดเนี่ย
ค่ะ
อืม
เราจะใช้เงินประมาณ 19,000 ล้าน
ครับ
19,000 ล้าน
19,000 ล้าน
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเอาเงื่อนไขกรณีที่3ที่รัฐสั่งให้หยุดเนี่ยบวกเข้าไปด้วยเป็น 1 2 3นี่นะครับ
อืม ครับ
เราจะใช้เงินถึง 230,000 ล้าน
โอ้แน่นอน
อืม
ซึ่งเรามีเงินอยู่เท่าไหร่ครับ
160,000
160,000มันขาดทุนตั้งแต่เริ่มเลย
อ๋อ
มันไม่พออยู่แล้วยังไงก็ไม่พอแน่นอนเพราะ
ไม่พออยู่แล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นคือสิ่งที่สำคัญคือตัวทุกๆคนแหละรวมถึงรัฐบาลเองนะครับก็ต้องมีมาตรการที่ออกมาเยียวยาทั้งสองฝั่งด้วย
ครับ ครับปัญหาที่จะเกิดขึ้นสำคัญที่สุดก็คือ ในอนาคต ต้นกลางปี 63 ปลายปี
ครับ
63 ต้น 64 กลาง 64 แล้วอาจจะถึงไปปลายปี 64
ค่ะ
ครับ
ไอ้พิษเศรษฐกิจของโควิดอันนี้มันจะต้องลามไปอยู่อีกเราอีกยาวนาน
โควิดเนี่ย ครับ
อืม
แล้วคนที่ตกงานในอนาคต กองทุนเกลี้ยงไปแล้วอย่างที่น้องว่าเมื่อกี้เนี่ย
น่าจะหมดไปแล้วค่ะ
ครับ
เขาจะอยู่ยังไงนะครับ
ใช่ค่ะใช่อืม
เพราะนั้นก็ ผมสรุปสุดท้ายอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
จริงๆต้องขอบคุณรัฐบาลนะครับที่ ออกมาตรการเยียวยาช่วยเหลือคน 5,000 บาทสำหรับมาตรา 39 แล้วก็
ครับ
ค่ะ
40 แล้วที่จริงเนี่ยผมก็มองโลกในแง่ดีว่ากระทรวงแรงงานเนี่ย อาจจะหวังดีกับลูกจ้างมาตรา
ครับ
39 แต่ว่าคิดไม่ถึงว่าจะเกิดผลกระทบอย่างที่ผมได้เรียนไป
อืม
ว่าอาจจะมีมุมนี้เกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับ
อืม
ครับ
เพราะนั้นก็ขอเรียกร้องให้กระทรวงแรงงานได้ยกเลิกประกาศฉบับนี้หรืออุดช่องว่างช่องโหว่ยังไงในกรณีที่ 3 ที่ไม่ให้มาใช้เงินกองทุน
ครับ
แต่นายจ้างที่ไม่ไหวก็ให้
หามาตรการอื่นมาเยียวยาแทน
หามาตรการอื่นมาเยียวยาต้องช่วยนายจ้างครับงั้นลูกจ้างอยู่ไม่ได้แล้วก็
ค่ะ
ฝากไปยังพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกคนนะครับก็
ค่ะ
ครับ
ต้อง ให้ความร่วมมือกับภาครัฐให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในการที่จะต้องหยุดยั้งโควิด
อืม
-19 นี้ให้ได้เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่งนะครับเป็นเรื่องคนทั้งประเทศและรวมทั้งเศรษฐกิจของประเทศเราด้วยครับ
ครับ ครับผมคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกกันไปว่าสถานการณ์แบบนี้มันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแน่นอนแต่ว่าทุกคนครับสามารถที่จะเป็นร่วมไม้ร่วมมือนะครับในการที่จะป้องกันรวมถึงหามาตรการป้องกันต่างๆร่วมไม้ร่วมมือกันช่วยเหลือกันเพื่อให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะท่าน
ครับคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ชินโชติแสงสังนั่นเองนะครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ